ค่ะ
จ้า อาจจะ นั่งนั่งนั่ง
เจ็ด
อันนี้เล่นบ้าน
ห้า
เจลีนต่อบ้านสิ
เจ็ด
ไหนมันมีอะไรบ้าง ไหนต่อได้ไหมนี่ป๊าป๊าช่วย
โอ้
โอ้ <laughs> อะไรนะ เดี๋ยวป๊าสร้างบ้านให้นะ ไป นี่ไง เฮ้ยเจลีนดูป๊าพับบ้านได้แล้ว นี่เปิดปิดได้ด้วย อันนี้คืออะไรเนี่ย
ว้าว
ว้าว
อุ้ย ตา ตุ๊ด เย้
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์มาทำลายบ้านแล้วอย่า <laughs> เอา
หนึ่ง
ตัวนี้ให้อยู่ในบ้านไหม ตัวนี้อยู่ในบ้านนะ สร้างบ้านสวยๆสิ นี่เอาวางเรียงกัน
อู้
อุ้ย
อุ้ย
ว้าว ให้ตัวนี้นอนอยู่ตรงไหน มีที่นอนหรือเปล่า ให้เจ้าสโนว์นอนอยู่ตรงไหนมีพิซซ่าด้วย <laughs> อันนี้ห้องครัว เอาห้องครัวไว้ตรงไหนดี ตั้งไว้สวยๆเย่
แล้ว
ตั้งไว้
อุ้ย ว้า